Three, two, one คิวช็อตนั่นมันอะไร จบเร็วตายไว มันจบแล้วล่ะ จบอีกแล้วเหรอ
นี่มันอะไรกันวะ
มันเดียว สิ้นไป พลังเกินใครแชร์ได้ครั้งรวดเร็วเกินใคร
ใช่ไหม Power get the power ก็คิดสำคัญมีไว้ให้ถูกทำลายฮีโร่เผชิญหน้ากับพายุที่โหมกระหน่ำไม่ต้องการให้ผู้ใดจะมาสนใจก็ฮีโร่ดังนั้นฉันจึงกวาดล้างความชั่วร้ายภายใต้ความมืดมน
Nobody know who is here.
ฟ้าครามหมู่บ้านก็พันปกคลุมมืดฟ้ามัวดิน จะไม่ยอมให้มันมาทำลายผู้ใดฮีโร่ดังนั้นฉันจะเชื่อมันในพลังทุกอนูที่มี ลองปล่อยมันไปบัดนี้ ปล่อยมันออกไปฮีโร่
ฉันจะกลายสุดยอดฮีโร่